มาร่วมพิธีเททองหล่อพระพุทธสิหิงค์นะผมโดยสมเด็จพระสังฆราชสีนะผมที่วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารนะผมที่เมืองนครศรีธรรมราชแห่งนี้ผมพระสงฆ์นะผมกำลังทำพิธีปลุกเสกพระพุทธสิหิงค์นะผมกำลังทำพิธีเททองหล่อพระพุทธสิหิงค์นะผมพิธีเททองหล่อพระพุทธสิหิงค์นะผมเรากำลัง
รบกวนด้วยนะครับ ได้มาร่วมงานพิธีอันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้นะครับ
โรยดอกไม้นะผมที่นี่นะผม
ขอกราบขอบพระคุณขอกราบอนุโมทนาครับ
นี่นะ
สา
โรยดอกไม้นะผม
ธุสา ธุ
เสร็จพิธีเททองหล่อพระพุทธสิหิงค์นะผมโดยสมเด็จพระสังฆราชสีนะผมที่นี่นะผมก็อยู่ที่วัดพระมหาธาตุนะผมวรมหาวิหารผมที่เมืองนครศรีธรรมราชนะผมข้าพเจ้าก็ดีใจนะผมที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งนะผมในการทำพิธีเททองหล่อพระพุทธสิหิงค์ในครั้งนี้นะผมก็นับเป็นบุญนะผมเพราะว่าไม่ได้คาดคิดมาก่อนนะครับผมที่จะได้มาร่วมพิธีนะผมก็ถือว่าเป็นบุญนะผมที่ได้มาร่วมพิธีในครั้งนี้นะผม